ข้อ46นะครับ ให้เติมจำนวนเต็มบวกลงในช่องสี่เหลี่ยมโดยให้ผลบวกของจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม3ช่องที่ติดกันเนี่ยเท่ากับ18นะครับแล้วเขาก็ถามว่าค่าของ x คือเท่าใด ก็ข้อสอบ PAT 1นะครับก็โจทย์หลังๆประมาณ5ข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกมสนุกๆให้เราได้คลายเครียดกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายเกมเกมหนึ่งนะครับเขาบอกว่า สี่เหลี่ยม3ช่องที่ติดกันเนี่ยต้องมีผลบวกเท่ากับ18นะครับดังนั้นก็มาดูกันก่อนว่าใครจะมีไหวพริบเร็วกว่ากันก็อย่างเช่นถ้าเป็น3ช่องนี้เนี่ยก็ต้องรวมกันได้18ใช่ไหมครับดังนั้นก็แสดงว่า อันนี้เป็น8ไปแล้วแสดงว่า2ช่องนี้เนี่ยก็ต้องรวมกันได้10ใช่ไหมครับ ทีนี้ ตรงนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันถ้าเป็นสามเหลี่ยม3อันนี้นะครับก็ต้องรวมกันได้18ก็แสดงว่า2อันนี้เนี่ยก็ต้องเป็น10ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้หลักการเดียวกันอีกก็จะใช้แบบต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าเป็นสามเหลี่ยม3อันนี้ล่ะ นี่3ช่องนี้นะครับ ก็จะได้ว่าต้องเป็น18เหมือนกันและตรงนี้เอาเป็น10ไปแล้วแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น8ก็ เกือบจะได้แล้วนะครับทีนี้ก็มาดูช่องเอาจากฝั่งซ้ายมาทางตรงกลางบ้างเมื่อกี้ใช้ฝั่งขวาไปแล้วอันนี้เป็น7ใช่ไหมครับ ก็ เอาสามเหลี่ยมนี้แล้วกัน เอ้ยสี่เหลี่ยม3ช่องนี้แล้วกัน ซึ่งต้องได้18ใช่ไหมครับแสดงว่า2ช่องนี้รวมกันต้องได้เท่าไหร่ก็คือ18ลบ7ออกไปก็จะเป็น11นะครับ ซึ่งพอตัวนี้เป็น11แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ช่องนี้มาได้ว่าช่องนี้ก็ต้องเป็น7นะครับเพราะว่าถ้ามาคิด3ช่องนี้ต้องเป็น18เหมือนกันอันนี้ก็ต้องเป็น7ก็จบแล้วนะครับ สี่เหลี่ยมที่พี่ตีไว้สีม่วงอันนี้ ก็ต้องรวมกันได้17เอ้ย18ใช่ไหมครับแล้วก็มีอันนึง7ไปแล้วอันนึง8ไปแล้วก็รวมกันได้15ก็ขาดอีก3นั่นเองถึงจะได้18ข้อนี้ก็เลยตอบ3เลย ก็ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เป็นเกมธรรมดา